สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ วัดบ้านด่าน ตำบลสร้างปี่ อำเภอราษีไศลจัดพิธีมหาพุทธมงคลเฉลิมฉลองสามวาระ มงคลเหรียญหลวงพ่อทอง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์รุ่นดวงเศรษฐีศรีบุญเรืองค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่วัดบ้านด่าน ตำบลสร้างปี่ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ ได้จัดพิธีมหาพุทธมงคลเฉลิมฉลองสามวาระมงคล เหรียญหลวงพ่อทอง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ รุ่นดวงเศรษฐีศรีบุญเรือง โดยได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณยานวิเศษวิหลวงปู่สุพรรณกนโก ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษธรรมยุทธ์ วัดซัมตาโตง ตำบลพลาน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำพระเถราจารย์จำนวนเจ็ดรูป นั่งปลกบนธรรมาสน์ทั้งแปดทิศ เพื่อทำพิธีพุทธาภิเษก โดยมีนายขจรศักดิ์ศรีบุญเรือง เจ้าภาพและประธานหลักในการสร้างวิหารหลวงพ่อทอง และซุ้มประตูศรีบุญเรือง พร้อมครอบครัว แขกผู้มีเกียรติและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก นายขจรศักดิ์ศรีบุญเรือง เจ้าภาพและเป็นประธานหลักในการสร้างวิหารหลวงพ่อทอง และซุ้มประตูศรีบุญเรืองกล่าวค่ะว่า เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางตนและคณะดำเนินงาน ได้จัดพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในวัดบ้านด่าน รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสากลโลก เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวและในช่วงบ่ายก็เป็นพิธีทางพระสงฆ์อีกขั้นตอนหนึ่ง ซึ่งพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ในการสร้างเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองและเป็นที่ระลึกสามวาระประกอบด้วย พิธียกช่อฟ้ามหาวิหาร พิธีอัญเชิญหลวงพ่อทองขึ้นสู่วิหาร และพิธีเฉลิมฉลองซุ้มประตูศรีบุญเรือง ที่ตนเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างและออกแบบเองวันนี้ตนรู้สึกเป็นเกียรติและมีความดีใจตื้นตันใจกับผู้ที่มาร่วมงาน เพราะงานในวันนี้ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นพิธียกช่อฟ้าอัญเชิญหลวงพ่อทอง ขึ้นประดิษฐานสู่วิหาร ทั้งนี้หลวงพ่อทองได้มาประดิษฐานที่วัดบ้านด่านเป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ปีแล้วและถือเป็นอีกวาระหนึ่ง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา โดยองค์หลวงพ่อทองทางกรมศิลปากรได้เข้ามาตรวจสอบและแจ้งว่าหลวงพ่อทองถูกสร้างขึ้นในช่วงกรุงสุโขทัยตอนปลายต่อเนื่องถึงกรุงศรีอยุธยามีอายุมากกว่า เจ็ดร้อย ปีเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีความเชื่อว่าถ้าใครคิดดีทำดีท่านก็จะดลบันดาลให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่หวังและตั้งใจไว้ และสำหรับท่านใดที่สั่งจองวัตถุมงคลในครั้งนี้ถือว่าท่านจะได้ร่วมทำบุญครั้งยิ่งใหญ่กับทางวัดและยังถือเป็นของที่ระลึกในพิธีโดยปัจจัยที่ท่านร่วมทำบุญบูชาในครั้งนี้ทางวัดจะนำไปบูรณะองค์หลวงพ่อทองที่ชำรุดเป็นบางส่วนให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นตนในฐานะประธานดำเนินงานก็อยากจะขอเรียนเชิญท่านที่มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญบูชาวัตถุมงคลซึ่งมีการจัดสร้างเพียงแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องค์เท่านั้นประกอบด้วยเนื้อเงินจัดสร้าง สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญเนื้อสามกษัตริย์ สามเค จัดสร้าง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญเนื้อกะไหล่ทองจัดสร้าง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญเนื้ออัลปาก้าจัดสร้าง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญและเนื้อทองแดงมันปูจัดสร้าง สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญค่ะ